อะไรทำอะไร ทำอะไร
วันนี้พี่การอุลตราโซนะผมจะมาเปิดเล่น unbox กับตัว SGM ยาน Super GUTS หรือว่า GUTS Eagle นั่นเองนะครับ มีทั้งหมด 3 อันเลย
มันชื่อนี้
เบต้า แกมมา อัลฟา ใช่ GUTS Eagle
โอเค ก็เป็นค่ายเดียวกับที่ทำไอ้พวกที่แปลงร่างที่มันถูกๆอ่ะ
ใช่ครับ
ถูกๆดีๆอ่ะมาทำยานก็เอาจริงไอ้พวกที่แปลงร่างที่มันออกมามันก็ออกคู่กับยานหมดทั้งทุกเรื่องนะ ไดน่าก็หนึ่งในนั้น จะลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ เริ่มที่กล่องเล็กก่อนแล้วกัน มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
เป็นช่างทำเล็บอยู่
เจ้าของช่องไม่ว่างก็จะมาใช้กูนี่แหละครับ เฮ้ย อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคือกรรไกรแล้วก็ไม้บรรทัดนะเพื่อรักษากล่อง นะซึ่งก็บุบอยู่แล้วมึงจะรักษาทำไมอีกวะปื้อเรียบร้อย วิธีการแกะนะก็คือกดลงไปเลย
มึงจะมีไม้บรรทัดทำไมเนี่ย
นี่นะวิธีการแกะที่คนรักษากล่องเขาแกะกันปึ๊บ
สอนมวยอ่ะ
ใช่ปึ๊บ นี่ โอ้โห ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นยานเหมือนกันนะดูที่มันเป็นยังไงคู่มือ แล้วช่างมันเถอะ นี่ฮะนี่ไงมีการ์ดด้วยเหมือนเลย
ทำสีสวยดี
เหมือนที่แปลงร่างเลยแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมึงแพ็คมาถ้าแกะยากใช่ ก็เลยต้องกดด้านหลังนี่แหละ เอาแล้วไง โอ้
A few moments later.
โอ้ย ครับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกูไม่แกะละ ปึ๊บนี่นะฮะหนึ่งลำ อ้าว หนึ่งลำ โอเคเราจะแกะทุกลำนะฮะ โอเคอันนี้ก็แกะด้านนี้แล้วที่มันเหมือนกันนี่นะฮะ ยาน เบต้าโอเค
อืม
เหมือนกันได้เพิ่งแตกฉานเหมือนกัน
ครับ
ที่มันถูกเพราะว่าหลังๆอ่ะ ญี่ปุ่นเขาจะจ้างจีนผลิตถูกไหม
อืม
เขาก็จะบวกค่าจ้างด้วย
โอเค
มาคิดเราอ่ะ
อ่าฮะ
แต่จีนเองเขาไม่ต้องไปจ้างใครเขาผลิตเองไงเขาก็เลยมีวัสดุมีอุปกรณ์ที่มันพร้อมราคามันเลยหักส่วนที่จ้างทิ้งไป
อืม อ๋อ
มันก็เลยถูก
โอเค
เนี่ยทุกคนน่าจะได้คำตอบนะว่าทำไมของจีนมันถูกเพราะไม่มีใครจ้างเขาก็ทำเองได้และตอนนี้เหลือลิขสิทธิ์เดียวในจีนแล้วด้วย
ครับ
เขาชนะหมดแล้ว
ดีใจด้วยครับ
นี่ เบต้า
ยังไม่ทันอะไรก็พังซะแล้วนะ
ยัง
เอากาวมาติดให้หน่อย
ติดยานเหรอ
ติดเล็บ
ไม่ต้องตัดทิ้งนะ ตลกดิ ถ้ามึงเล่นเสร็จแล้วมึงจะเก็บเข้ากล่องไหม
ไม่เก็บไม่เก็บ
กูไม่แกะให้มึงนะถ้ามึงจะเล่นอีกอ่ะ โอ้ย อันนี้มันต้องประกอบนิดนึงนะ
นี่
โอ้ย
เอาใหม่ก็ได้มันเลย
โอเค ในขณะที่คนอื่นเขาเล่นเอาเกมกันอยู่นะฮะ กูต้องมานั่งแกะของเล่นให้เพื่อนเนี่ย โอเค อ่ะ สำหรับตัวนี้ก็ต้องประกอบกันนิดนึง นี่ <laughs> ไม่ใช่ ด้านนี้ผิดนะฮะ มันต้องผันอย่างนี้ นี่ โอเค อันนี้ต้องประกอบนิดนึงมันแยกมา ปึ๊บ นี่แน่นหนานะเนี่ย นี่เรียบร้อย มีไถ่ได้นะทั้งสองอันไถ่ได้หมด โอเค อีกอันนึงสุดท้าย อะไรวะ แกมมา มึงมาเล่นมา มึงทำเล็บไม่เห็นแล้ว มึงมาเล่น
เดี๋ยวเหลืออีก4 นิ้ว
อีก4 นิ้ว ทั้งคลิปนี่มีแต่กลัวดูตรงแล้ว อ่ะ นี่นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้ว แกมมา ลักษณะเหมือนต้องประกอบอีกแกนี่ นะฮะ ชิ้นส่วน อันนี้ก็ต้องประกอบเหมือนกันนะฮะ
เออ สบายดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย มึงถามกูยัง มันจะมีใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
แต่ของอันนี้เหมือนมันทำมาเพื่อแบบเพื่อให้เราดึงขึ้นมาเองอ่ะเออแล้วค่อยแปะเข้าไป
อ้าว อ๋อ อ๋อ คือมันอย่างนี้ ลูกเล่นตัวนี้มันอย่างนี้ ถ้าจะเอาโหมดนี้ก็แปะอย่างนี้ โอเค แต่ถ้าจะเอาโหมดยืด มันยืดขึ้นมาแบบในหนังไม่ได้ ต้องดึงออกอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ขึ้น แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้
เออ
เรียบร้อย อ้าว เอ้า นี่อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวประกอบร่าง นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ มาเล่นมามองใหญ่แล้วเนี่ย ข้อดีของรุ่นนี้นะฮะ ก็คือมันจะมีไฟ มีเสียง มีถ่านด้วย ลองเปิดเสียงดูนะ มีไฟด้วย มีไฟตัวคนขับเลย นะฮะ แล้วมีปุ่มอะไรบ้างวะ
มีปุ่มด้วย
มีปุ่มอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้มันจะเป็นปุ่มตรงนี้ เสียงเข้าป่ะไม่รู้ ก็จะเป็นเสียงบินนะฮะ
อืม
เฮ้ย อันนี้เสียงยิง อ้าว พัง เสียงพังแล้ว มันต้องมีเสียงแปลงร่างดิ โอเค เสียงมันเยอะอยู่นะ น่าจะวนแล้ว โอเค แล้วก็ลูกเล่นของแต่ละลำมันก็จะมีโหมดของมันนี่ อันนี้มันพับขึ้นมาอย่างนี้ได้ แล้วก็มีอะไรบ้างวะ หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว อันนี้คือแค่นี้เลย สำหรับของอาสึกะพระเอกเราอันนี้ แล้วก็ไฟอันนี้ก็น่าจะรอให้มันดับเองนะ เนี่ย ความอินของมันก็คือเวลาแบบว่ากดแล้วมีเสียงบินอะเราจะเล่นอย่างนี้นะฮะ อ้าว อันนี้เสียงยิงอ่ะ นี่นะฮะ นี่แค่นี้แหละฟินแล้ว
เกลียดหน้าคุณมาก
ต่อไปเป็นอันนี้เบต้านะครับผมก็เหมือนกันเลยมีเสียง มีไฟมีถ่าน เปิดสวิตช์ โอเค <laughs> ปุ่มอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย อันนี้มี2ปุ่มเลยวะ มี2ปุ่ม ปุ่มนี่ อยู่ตรงนี้2ปุ่ม เมื่อกี้กดด้านนี้ไปลองเปลี่ยนด้านดูมั่ง เสียงเหมือนเข้ามิติอะไรสักอย่างเนาะ
เออ
สัตว์ประหลาด เสียงสัตว์ประหลาด เฮ้ย
เฮ้ย
อันตราย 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 โอเค เท่าที่ดูแล้วไอ้2ปุ่มนี้เหมือนมันหน้าที่มันเหมือนกันเลยนะ แค่เราจะกดปุ่มไหนแค่นั้นเอง
อือฮึ
นะฮะ ลองกดพร้อมกันดูดิ มันก็ไม่มีอะไร ลองกดค้างดูที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่ง ไม่มีอะไร อีกข้างหนึ่ง วนแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ลูกเล่นมันไม่มีอะไรเนาะ ไม่ได้มีอะไรคือแค่ว่าต้องมาประกอบปีกทั้งสองด้านเฉยๆ นะฮะโอเค
อืม
แล้วก็ถ่ายได้
คล้ายๆกับอันแรกอะเนาะ
ใช่ อันแรกลองกดค้างดูดีกว่า มันปุ่มเดียว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค อันสุดท้าย เหมือนกันนะฮะ มีเฟีย มีฟิทุย <laughs> มีสวิตช์เปิดดู อ้าว มีแต่ไฟ มีปุ่มไหมมึงอย่าบอกนะมีแค่เนี้ย เฮ้ย ไม่จริงนะ ขอดูคู่มือก่อนนะ มีแค่นี้ครับ ไอ้ลำนี้นี่ไม่คุ้มสุดนะถ้าซื้อมากล่องเดียวเนี่ย
แต่ถ้าไม่งั้นมันรวมกันเป็นไอ้นั่นไม่ได้เลยลำใหญ่
ใช่ดิก็คือมีไฟโง่ๆดวงหนึ่งนะอันนี้ โอเค แค่นี้เลย
อืม
อ่ะทีนี้นะฮะมาถึงเวลาประกอบ ก็สำหรับอันนี้ก็น่าจะต้อง ดึงอันนี้ออกมา แล้วยกอันนี้ขึ้น อันนี้มันมีมันมีไว้อะไรป่าวะ นี่พับตรงนี้ได้ สำหรับอันนี้ ประมาณนี้ ข้างหน้าไม่มีอะไร อันนี้ถ่ายได้ป่ะ ถ่ายได้ ถ่ายได้เหมือนกัน โอเค คือมันต้องยัด ไอ้ร่องตรงเนี้ย เข้าไปในนี้
อืม
แค่นั้น
เห็นเล่นคนเดียวสนุกดีอะนี่ไงได้แล้วเนี่ย
นี่ไง แล้วข้างล่างอ่ะอ้าวอ๋อมันมีล็อกข้างล่างด้วยเสร็จแล้ว
อ่า
ก็ได้โหมดนี้ก็มีในหนังอยู่
ใช่
โอเค แล้วก็อันสุดท้ายง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้ ฟึบ ฟึบ ยัดตรงนี้ โอ้โห นี่มันมีรูเสียบอย่างนี้เลยเห็นปะ โอเค ใช่ป่าวะ
ใช่
ใช่ดิ
เออ ตอนเสียบก็ต้องแบบดูด้วยนะดูร่องนิดนึงอ่ะ
เอาชิบหายละ อย่างนี้ก่อน ใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนไหม จะง่ายกว่าไหม
เออ ปึ๊บแล้วก็ นี่อุ้ย เนี่ย
อ่ะ ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
โอเค ขั้นตอนสุดท้าย จึ๊บปุ๊บ
อันนี้น่าจะง่ายสุดอะประกอบบนประกอบล่าง
โอเค อันนี้ง่ายสุดละ
เฮ้ยเห็นต้องไอ้นั่นก่อนดีกว่าไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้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  ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
มันต้องล็อกไอ้นั่นก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
ข้างบนอ่ะ ของเล่นอุลตร้าแมนเล่นไม่ง่ายนะฮะ
เสร็จแล้วมันชื่อว่า
กาดีเกิล
GUTS Eagle นี่นะ ถ้าเกิด จีนก็มันน่าจะทำนะ ไออีกอันนี้อีกอันนึงอ่ะ ก็เอา
ซูพิเลียนะ
ก็เปลี่ยนได้
เขาเรียกว่า Alpha S ตัวนั้นอะ
ใช่ แล้วทีนี้ถามว่ามันยังไงก็คือ ลูกเล่นปุ่มมันก็ไม่น่าจะได้เปลี่ยนอะไรนะ
ไอเสียงปุ่มของเบต้าที่สองอะปุ่มฝั่งปีกซ้ายอะมันคือเสียงของยานรวมนะผมจากที่ฟังอะ
เหรอ
ลองกดดูดิ เนี่ยมันคือเสียงตอนที่ยิงทอร์นาโดแซนอะ
อ๋อรวม โอเคโอเค
เออ
อ่ะสรุปไอ้ลูกเล่น ถ้าจะเอากดเสียงรวมก็กดฝั่งนี้ ถ้าจะกดแยกแบบไอ้สี
ยานเดียวอะ
ยานเดียวสีฟ้ากดฝั่งนี้นะฮะ ก็คือขึ้นอยู่กับปุ่มแหละ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรวมร่างอะไรหรอก
เพราะต่อให้ไม่รวมร่างก็เล่นได้อะ
ก็เล่นได้
สีนี้น่ากลัวว่ะ
เออ มันเป็นเสียงจากในหนังแหละ
อืม
ก็ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้นิดนึงถ้าจำได้ นี่ไง
อืม
นี่ไงเสียงรวมร่างแต่มึงไม่ทันหรอกเสียงรวมจบก็ยังรวมไม่เสร็จหรอกเชื่อ โอเคก็ หมดแล้วลูกเล่นกดอันแร่กของ
ใช
Eagle ก็เป็นของมาคนเดียว
อ่าฮะ
แล้วก็อันสุดท้ายนะฮะมีไฟปิ้งจบ นี่
ขนาดโอเคมากเลยนะครับ
ขนาดโอเคเนี่ยกำลังสวยเลยไฟก็ถ้าให้มันครบก็อันนี้ข้างล่างเหมือนเอาไว้เล็ง
เออ
ข้างบนก็เป็นไฟ2อันอันนี้ไม่มี
จริง
โอ้เซ็ง
โอ้โห
เอ้ยแต่สวยอะสวยมากเลย
ถ้ามันมีไฟ3ลำจะแจ๋วมากแล้วนะ
ของ DX ไม่มีหาอะไรเลย
ไม่มีเลยครับเป็นวัสดุโลหะต่อไป
โอเค
ดี อืม อันนี้เสียงออกมาจากตัวไหนวะเนี่ย
กูกดของอันเนี้ย
อ๋อ
รวม
เอาจริงอินนะถ้าจะเป็นแฟนไดนา
ครับ แล้วถ้ามีที่แปลงร่างมีอะไรมาตั้งคู่กันอีกนะก็จบแล้ว
เออ ใช่
ซึ่งมีปะมีแต่ไม่ได้ไม่อยู่นี่
ไม่ได้อยู่ดี
โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับ ยานรบหน่วยกัสของเราถ้ามีฐานตั้งมาด้วยนะซึ่งมันทำป่าวว่าจีนไม่รู้
อ่า ไม่ได้ทำมั้ง
ไม่ได้ทำมั้ง
ซุปเปอร์กัส
เห็นทำแต่ยานนะฮะก็
กัสอย่างเดียวเนี่ยทำแค่2ลำเองนะ
มันมีกัสวิงกับกัส
เออ ไอ้ กัสลำนั้นชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ว่าจำไม่
กัสหมายเลข2อะหมายเลข1กับหมายเลข2ป่ะ
แค่นั้นแหละ
เออ
ประมาณนี้สำหรับของซูเปอร์กัสนะใครเป็นแฟนไดน่าก็ซื้อมาได้ราคาไม่แพงยาน3ลำแต่ประกอบยากชิบหายเลย <laughs> ก็อย่างที่บอกด้วยความที่มันไม่แพงก็ซื้อมา6ลำแล้วก็แยก3แล้วก็รวม3ตั้งข้างกันก็เท่ดี
เออ
ถ้ามีฟิกูอาร์ตยืนด้วยก็จะเท่ใหญ่
เนาะ
มีไหม
ไม่มีอะเดี๋ยวยืมหน่อยดิ
<laughs> ประมาณนี้นะฮะ ซื้อมาจากไหนอะสปอนปะ
เคียวสกีทอย
เหรอโอเคติดต่อร้านไหนเขาซื้อของจีนได้ก็ติดต่อไปฮะ <laughs> ประมาณนี้แหละโอเคครับจบแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> ใช้กูคุ้มนะวันนี้มึงเนี่ย